เป็นประเด็นให้ชวนสงสัยฮะคุณผู้ชมสำหรับกรณี อาการป่วยของคุณเอสกันตพงศ์ที่ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ย รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วฮะ แต่ล่าสุดนะมันมีประเด็นที่ว่า เฟซบุ๊ก ของวัดท่าไม้เนี่ย ได้มีการโพสต์ภาพที่มีเอสเนี่ยอยู่ในชุดผู้ป่วยมีรอยยิ้มสดใสนั่งยกมือไหว้และในภาพนั้นก็มีหลวงพี่อุเทนหรือพระครูปลัดอุเทนสิริสาโลเจ้าอาวาสวัดท่าไม้รวมไปถึงคุณคริสตี้คริสติน่าร่วมเฟรมด้วยนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยในภาพเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า มีเป็นครอบครัวของคุณเอสด้วย และโพสต์ดังกล่าวเนี่ยมีการเขียนแคปชั่นระบุว่าการสร้างบุญเพื่อเสริมสร้างผลบุญ หนุนนำต้นทุนชีวิตให้พบเจอแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยและถึงพร้อมดั่งใจปรารถนาทุกประการยิ่งสร้างยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเจริญว่าด้วยอานิสงส์แห่งการทำบุญ อาทิช่วยชำระกายวาจาใจให้สะอาดเปรียบเสมือนสมบัติเฉพาะตนช่วยเป็นเกราะป้องกันภายในวัฏสงสารทำให้เราประสบแต่ความสุขร่มเย็นสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนี่ก็คือโพสต์ที่ทาง เฟซบุ๊ก วัดท่าไม้เนี่ย ได้มีการโพสต์ขึ้น งานนี้ฮะพอโพสต์ดังกล่าวเนี่ยมันเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตที่ได้เห็นภาพเนี่ยต่างเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นอย่างมาก แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์สอบถามว่าภาพดังกล่าวเนี่ย เป็นภาพจริงๆใช่หรือไม่ก่อนที่ในที่สุดฮะเพจวัดท่าไม้เนี่ยจะลบภาพดังกล่าวออกไปนั่นเองครับงานนี้ฮะต้องบอกว่าทางไทยรัฐเนี่ยเขามีการติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณเอสด้วยแต่ต้องบอกว่ายังไม่สามารถติดต่อได้ ต้องบอกว่างานนี้ฮะเราอาจจะต้องรอข้อมูลยืนยันชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณเอสฟื้นขึ้นมาแล้วจริงๆหรือไม่ได้แต่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณเอสกันตพงศ์ได้เจอข่าวดีเร็วๆนี้ครับ